เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ที่เราทำอยู่มันไปเก็บอยู่ที่ไหน ซึ่งโปรแกรม davinci resolve 16 เนี่ยจะเก็บโปรเจกต์อยู่ในรูปแบบของ Database นั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานอยู่บน Database ไหน โปรเจกต์ของเราทุกอันที่เคยทำก็จะเก็บอยู่ในนี้ทั้งหมด สำหรับคนที่ใช้งานโปรแกรม davinci resolve 16 การ Backup Database เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรา เราสามารถที่จะ Restore Database เก่า ซึ่งจะมีโปรเจกต์ที่เราเคยทำอยู่ทั้งหมดคืนกลับมาได้ และในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Backup และ Restore Database กันครับ อันดับแรกให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะมาเจอยังหน้าโปรเจกต์ ให้มาดูที่มุมซ้ายบนตรงปุ่มเล็กๆนี่ครับ กดทีหนึ่งเราจะเห็นว่าเราจะเจอ Database ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรา ขั้นตอนแรกในการ Backup Database ให้เราไปคลิกที่ Database ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นให้มากดตรงปุ่ม Backup ตรงนี้ครับ ต่อมาโปรแกรมก็จะให้เราเลือกที่เก็บ Database ที่เราจะเซฟลงในเครื่อง ให้เราตั้งชื่อที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็เซฟลงเครื่องได้เลยครับ เมื่อโปรแกรมทำการเซฟเสร็จแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการ Restore Database นะครับ การ Restore Database เนี่ยก็คือการที่เรานำ Database เก่ากลับมา ซึ่งในนั้นก็จะประกอบไปด้วยโปรเจกต์มากมายมหาศาลที่เราเคยทำไว้นะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่ปุ่มนี้ครับ Restore แล้วก็คลิก หลังจากนั้นให้เราเลือกไปยัง location ที่เราเก็บตัว Database ของเราไว้นะครับ แล้วก็เลือก Open ต่อมาจะมีหน้าต่าง New Database ขึ้นมา ให้เราใส่ชื่อ Database ที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกตรง Location เพื่อเลือกที่เก็บ Database ครับ เสร็จแล้วก็กด Create ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะถามยืนยันเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดที่ Restore ถ้า Restore สำเร็จนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าเราได้ทำการ Restore Database สำเร็จแล้ว หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมก็ได้ Database เดิมผมกลับคืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูว่ายังมีโปรเจกต์เก่าๆที่ผมเคยทำเหลือไว้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้โปรเจกต์เก่าๆคืนกลับมาทั้งหมด เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปการสอนการ Backup และ Restore Database ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ